สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่กับเงาะป่า Official นะครับ มันอยู่นี่ครับ ก็มาอยู่กับแอดมินกายครับ มาถ่ายคลิปบูรณะกุฏิหลวงพี่มดนะครับเนาะ นี่ครับ สังฆาฏิวัดพี่เขียวครับ เขามาซอยงานประจำอยู่วัดเฮา นี่ครับ <laughs> นี่ครับ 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 หน้าตาของหลวงพี่ หลวงพี่ครับ หลวงพี่มาหันหน้าเนี่ยครับ นี่ นี่ครับ โยมพ่อครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ อยู่วัดพี่น้อง มื้อนี้ผมเฮ็ดบ่ได้ครับ ร่างกายผมบ่อำนวยการปานใด ขึ้นโครงขึ้นหยังเกือบจะ 100% แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมจะให้เบิ่งภาพรวมๆ นะครับ เอาละครับ นี่ครับ นี่คือภาพ นี่ก็สิเป็นหน้ากุฏิหลวงพี่นะครับ โอ้ ควันยาสูบพี่น้อง <laughs> นี่ครับ เป็นจิต่อเถิบ แม่นบ่ครับ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเถิบแม่นบ่ครับ แม่นครับ เถิบคักๆ ครับ <laughs> นี่ครับ เป็นเถิบออกมาครับ ต่อเถิบครับ เป็นหม่องจอดรถครับ หม่องจอดรถครับ รถก็รถอีหยังดอก รถอีแต๊กพี่น้อง ควรนะ เจ้าของก็เป็นมาตรฐานว่าซั่นนี่ครับ
ใช่ อีแต๊กนู่น
นั่นน่ะ
จอดคันนี้ครับ อีแต๊ก
เฮ็ดโครงไม้แดงงามบักคักครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับ นี่ครับ หม่องจอดรถคันนี้แหละครับ พี่น้อง นี่แหละครับ นี่ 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 <laughs> พี่น้องครับ หม่องจอดรถคันนี้แหละครับ ผมก็นึกว่าเฮ็ดหม่องจอดรถมอไซค์ให้เด็กวัดมาจอดนั่นเด้ ดีใจหมด บ่ได้เฮ็ดจอดรถอีแต๊ก เนี่ย เอาครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ เขาเจ้าเอิ้นหยัง คานมันบ่ครับ นี่ สะยั่ว คานวัดว่าเด้
อยู่นั่นแม่นงัวนั่น
แอม น่าได้ถอดแท้เนาะ <laughs> สะยั่วติครับ บ่คนก็บ่รู้เนาะ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดเนาะ ตีไหมครับ นี่ครับ นี่คือผู้คุมงาน
อันนี้ครับ ได้ครับ
อ๋อ พ่อใหญ่นางอัดไฟเพิ่นนี่นี่ ทับถุงข้างมือเลย
ปล่อยเลยทีนี้
เอาไว้นี่แหละผมว่างั้น
จากนั้นก็จะเป็น ง่ายของมันตัวนั้นมัน
เอาเลยนี่